สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับ วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกเจ็ด ครับผมมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเป็นของป้าณีครับผมเพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องก็ถามมาเยอะอยู่ครับผมเนาะเลขหกตัวของป้าณีงวดนี้ครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามแน่กดไลค์กดแชร์นะครับผม ส่วนใครอยากได้เลขของผมครับผมเนาะ เลขของผมครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะลงให้ ทั้งบนทั้งล่างครับผม บนสองคู่ล่างสองคู่พ่อครับผมเนาะนี่ครับ งวดที่แล้วครับเลขของผมครับ ให้เด่นหนึ่งหกบนออกหกหนึ่งล่างก็ถือว่าผมถืออยู่ครับผมแต่ว่าให้บนลงล่างก็ถือว่าบ่เขาครับผมเนาะแต่ว่าตัวผมเองครับ ผมเน้นแค่สองคู่ครับผมเนาะ เพราะว่าผมบอก เอฟ ซี ทางช่องทุกคลิปนะครับว่าผมชอบหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดงวดที่แล้วครับ ผมถูกครับผมเนาะหกหนึ่งล่างครับซื้อหนักบนครับกันล่างครับนี่ครับกลับด้วยแค่สองคู่นี่ครับ เน้นย้ำ ถ้าใครรอของผมครับ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะลงให้ดูก่อนเที่ยงครับนี่ครับ จะลงให้เบิ่งก่อนเที่ยงเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผม ครับทำเต็มก็มีเก้าเจ็ดนะครับบนครับเลขออกเจ็ดเก้าครับ เราจะมาแจ้งข่าวครับผมแจ้งข่าว เอฟ ซี ทางช่องหน่อยครับ อ่าผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมแจ้งข่าวมาว่า งวดนี้นะครับงวดนี้เลขเพิ่นครับผมได้คือเก่าครับผมแต่ว่าเลขของเพื่อนเพิ่น เพิ่นจะบ่ให้เด้องวดนี้ครับผมเนาะแต่ว่าผมขอเพิ่น ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรไม่ลงคลิปก็ไม่เป็นไรครับผมเพิ่นว่าบ่อยากลงคลิปครับผมบ่อยากให้ เอฟ ซี เสียเงินครับผมเนาะ ผมว่าครับผมเลขเพิ่นให้มาสี่งวดครับผมเนาะเลขของเพื่อนเพิ่นครับผมให้มาสี่งวดเข้างวดเดียวครับแต่ว่า เลขเพิ่นให้บนคู่เดียวล่างคู่เดียวครับ ถูกงวดแปดห้าเข้าตรงๆครับงวดเดียวครับ นอกนั้นไม่เข้านะครับให้มาสี่งวดเพิ่นว่า บ่อยากลงให้ เอฟ ซี ทางช่องเสียเงินครับผมเนาะแต่ว่าผมว่าบ่เป็นหยังครับผมเป็นแค่แนวทาง ถ้ามันลงให้ เอฟ ซี ทางช่องผมก็ขอตัวเลขได้ไหมผมถามเพิ่นไปครับผมเพิ่นว่าได้พี่ส่งให้ได้แต่ว่าห้ามลงคลิปนะกลัวคนอื่นเสียตังค์ครับผมนี่ครับ เดี๋ยวงวดนี้ ผมจะลงทางกลุ่มครับผมเนาะผมจะลงทางกลุ่มเลขของ เพื่อนของเจ้าของเลขวิ่ง นครปฐมครับ นี่ครับผมแจ้งเข้าตามนี้แหละครับผม เพราะว่าเลขเพิ่นเขามา งวดแปดห้าเข้าอยู่ครับผมเนาะแต่ว่า งวดก่อนนั้นก็ไม่เข้าครับไหมากคือว่ายังไงครับผมไหมาสี่งวดครับ ผิดสามงวดเข้างวดเดียวครับ นี่ครับ มาแล้วครับมาครับเลขของป้านีครับผมวันนี้ครับเลขของป้านีครับผมเนาะ สำหรับเลขวิ่งสองขาครับผมมีใครอยากได้ไหมเพราะว่าช่วงนี้ครับเลขวิ่งสองขา บอกขอมาแล้วหมดแล้วครับผมเนาะ ครับเพิ่นว่า ถ้าใครอยากได้ช่วยคอมเมนต์หน่อยครับคลิปนี้ครับหรือว่าใครไม่อยากได้ครับเนาะก็ไม่เป็นไรครับผม ผมลองเบิ่งก่อนครับผมคลิปนี้ว่า ผมลองคิดเบิ่งก่อนว่าจะลงดีบ่ครับผมเลขวิ่งสองขาครับผมเพราะว่า บ่เขามาหลายงวดแล้วครับผม มาแล้วครับเลขป้านีครับผมเนาะเลขป้านีครับ เลขหกตัวครับหกตัว เอฟ ซี ทางช่องก็ขอมันเยอะอยู่ครับผมเลขป้านีครับผมเนาะ เลขหกตัวนี้ครับ ของป้านีครับเลขหกตัวนี้ เอฟ ซี ทางช่องก็ถามมาอยู่นะครับ เลขหกตัวนี้มีอะไรบ้าง เลขออกเจ็ดเก้า เอ่อเจ็ดเก้าเจ็ดงวดนี้ได้ เก้า กับศูนย์ครับ แล้วก็มาครับผม สอง กับสามครับ ต่อมาครับ หก กับเจ็ดครับ นี่ครับ เลขของป้านีงวดนี้นะครับ ได้แบบนี้นะครับได้ เก้ากับศูนย์ สองกับสามแล้วก็หกกับเจ็ดครับ นี่ครับ ลงวันที่ หนึ่งครับผม หนึ่งทับสอง ทับ หก เจ็ดครับ นี่ครับผมเนาะ ให้เป็นแนวทางครับผม เพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องก็ถามมาอยู่ครับผมเลขของป้านี่ครับ สำหรับคนที่รอ เลขของผมครับนี่ครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงให้ดูนะครับพรุ่งนี้ครับ พรุ่งยี่สิบสามครับผมเนาะหรือว่าใครรอเลข อ่าปทุมธานีบ้างครับผมเนาะ บนอย่างเดียวครับผม นี่ครับ รอก่อนนะครับพรุ่งนี้นะครับของผมครับ คัดให้บนสองคู่ล่างสองคู่ครับผม แล้วก็แล้วก็ มีใครรอบ้างครับผมของ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานี เลขล็อกกทมข้อที่เก้า พี่สาวสระบุรีนี่ครับงวดนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง งวดที่แล้วเข้าหรือเปล่าปทุมธานี ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีเข้าหรือเปล่า งวดที่แล้วให้มาตัวไหนเอ่ย ไหนเอ่ยหาไม่เจอแล้ว เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับรอแป๊บหนึ่ง ปทุมธานี ไปไหนเอ่ย ของพี่แดงนครสวรรค์ ทำไมหาไม่เจอเลย ปทุมธานีดูก่อนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะให้หนึ่งกับสามมานะ จากปทุมธานีนะ เนี่ยและอีกอย่างนึงครับของพี่แดงนครสวรรค์เนี่ย นี่ครับรอก่อนนะครับ เอฟ ซี ทางช่องกระถามมันเยอะอยู่ครับผมเนาะ พี่แดงนครสวรรค์ครับ อยู่ไหนเอ่ยไม่เห็นมีเลย ผมว่าผมเก็บไว้อยู่นะครับผมเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีนะไม่เห็นเลย หาก็ไม่เจอเดี๋ยวผมไปหาใหม่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับผม รอแป๊บหนึ่งหรือว่าใครอยากได้เจ้านี้ไหมครับผมเนาะงวดที่แล้วไม่เข้านะครับหลักหน่วยบนครับ ครับ หลักหน่วยบนไม่เข้าครับ อยู่ไหนเอ่ยไม่เห็นมีเลย ปทุมธานีหาไม่เจอครับผมหาไม่เจอ ผมค้นหาก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมานำมาเสนอต่อ เอฟ ซี ทางช่องครับ หาไม่เจอครับปทุมธานี ไม่รู้ไปไหนแล้ว ไม่มีครับผมไม่มี บ่เป็นหยังกับผมเนาะเดี๋ยวผมจะลงให้ครับผม งวดที่แล้วผมจำได้นะครับปทุมธานีให้มาหนึ่งกับสามนะครับหนึ่งกับสาม ให้บนนะครับลงล่างหนึ่งลงล่างนะครับเอาตามนี้ครับผมเนาะ หาบ่พอครับผมเดี๋ยวผมไปหาเมียก่อน นี่ครับ ของป้าณีงวดนี้มีครับหกไม่ใช่หกกับเจ็ดสองกับสามแล้วก็ เก้ากับศูนย์ครับเก้ากับศูนย์ครับ ตามนี้ครับกระสุดท่านี้ครับผมเนาะก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้ออย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม